สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้าน พระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสอง สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันเสาร์ที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับพี่ วันเย็นๆยามเย็นๆอย่างนี้ครับพี่มาชมพระบ้านๆ พระถูกๆพระราคาหลักร้อยกันนะครับพี่ภายใต้กติกาเดิมกติกาเดียวของเราก็คือขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับ ใจร้อนพี่โทรได้เลยศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม แอดไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ เฮงดีเจ็ดแปดเก้าหรือใช้เบอร์โทรศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สามนะพี่ค้นหาไลน์น้องได้นะครับพี่เนาะและสำหรับพี่ๆลูกค้าท่านใหม่ <coughs> พี่สบายใจได้เลยครับว่า พระที่พี่ปิดไปจะถึงมือของพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับพี่ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางพี่ๆสบายใจได้เลยครับไม่ต้องห่วงเนาะใช้บริการเก็บเงินปลายทางได้ครับพี่ไม่ต้องกังวลใจครับพี่อ้าวแล้วก็ถ้าน้องมีไปไวเกินไปนะครับพี่เนาะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับพี่ขอชมรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับพี่ไม่ว่ากันครับพี่แค่พี่ทักทายมาเนี่ยน้องก็ดีใจมากๆแล้วนะครับพี่เอ้าวันนี้ มาเริ่มต้นกันเลยนะครับพี่เนาะก่อนจะเริ่มต้นพี่ๆขอความกรุณาพี่ๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับถ้าพี่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามกันไว้นะพี่นะเวลาน้องลงคลิปใหม่นะพี่ระบบจะได้แจ้งเตือนเนาะพี่เนาะอ้าววันนี้มีพระพอสมควรเลยพี่เยอะพอสมควรเลยเนาะพี่เนาะ ไม่ลีลาดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่า ไปเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะพี่นะเอ้าเริ่มต้นรายการแรกมาที่นี่เลยครับพี่นี่พระสมเด็จเจดีย์เล็กปางสายญาติแบบเนี้ยครับพี่นี่ มีตายางนะพี่นะด้านหลังเขามีปั๊มตายางอย่างเงี้ยพี่มีปั๊มตายางอย่างเงี้ยพี่เนี่ยเลี่ยมสามเลี่ยมสามมาเรียบร้อยเลี่ยมสามห่วงมาเรียบร้อยเลยพี่นี่พี่พี่ไปขึ้นคอได้เลยนะพี่นะอย่างเงี้ยพี่โอ้สวยงามดีนะพี่นะเดี๋ยวน้องลงกล้องให้พี่ดูเนี่ยเนื้อหาประมาณเนี้ย เนี่ยพี่เออหดูพี่ดูเนื้อหาประมาณเนี้ยพี่พี่ชอบไหมครับเนี่ยอ่าเนื้อหาประมาณนี้พี่เนี่ย เนี่ยครับพี่อย่างนี้เลย ลองดูนะพี่นะ เนื้อหาประมาณนี้พี่ปางใส่ย่าสวยงามดีเนาะพี่เนาะสวยงามดีครับพี่กุเจดีเล็กแบบเนี้ยโอ้โหสวยดีครับพี่เนี่ย นี่มีปั๊มมีปั๊มตาด้วยนะมีปั๊มตาด้วยอย่างงี้พี่นี่อือหือพี่พี่ลองดูครับเนื้อหาประมาณนี้พี่เนื้อหาประมาณนี้เลยครับพี่ลองดูพี่พี่ลองดูนะครับแบบนี้อ่ะ ดูอย่างนี้ก็ชัดเจนดีเนาะพี่เนาะอย่างเงี้ยครับพี่เอาห้าร้อยบาท เปิดประเดิมรายการแรกเอาห้าร้อยเท่านั้นครับพี่ไม่แพงพี่ไม่แพง อ้าวลองดูนะครับพี่เนาะรายการต่อมาโอ้โหจระเข้จับจระเข้ได้หนึ่งตัวจระเข้หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยแบบนี้ครับพี่ จระเข้ตะกัวแบบเนี้ย น่ารักดีพี่น่ารักน่าใช้ดีพี่เลี่ยมเรียบร้อยนะพี่เนี่ยอื้อหือดูอ่ากำลังน่ารักเลยพี่เดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูนะมีมีตอกปั๊มอย่างงี้มีปั๊มโค้ดแบบนี้ด้วยเนาะพี่เนาะเนี่ยมีปั๊มโค้ดอย่างงี้นี่นี่อ่ะมีปั๊มโค้ดอย่างเงี้ยพี่ลองดูครับอย่างนี้เลยพี่เนื้อหาประมาณเนี้ยพี่หลวงพ่อสนิทหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยเนี่ยพี่จระเข้จระเข้นะพี่นะอ่าลองดูพี่ลองดูอย่างเงี้ยพี่เนื้อหาประมาณเนี้ยเนาะพี่เนาะนี่เลยครับอย่างนี้เลยครับนี่เลยพี่พี่ลองดูนะอย่างนี้พี่นี่อือหือดู เออน่ารักน่าใช้ดีไหมพี่น่ารักน่าใช้ดีไหมครับพี่อย่างเงี้ยหลวงพ่อสนิทนะพี่เนาะเอาห้าร้อยบาทจระเข้หลวงพ่อสนิทก็เอาห้าร้อยครับพี่ราคา ราคาบอกได้เลยว่าหลักร้อยจริงๆครับพี่วันเนี้ยโอ้โหบอกได้เลยว่า แบงค์ม่วงนะพี่พี่สามารถจับจองได้หนึ่งองค์ละถ้าพี่มีหนึ่งแบงค์ม่วงนะพี่หรือบางทีอาจจะได้ถึงเออเขาเรียกว่าอะไรนะ องค์หรือสององค์เลยด้วยซ้ำนะพี่เนาะเอาลองดูพี่หลวงพ่อกวยนี่ครับพี่เป็นรูปภาพหลวงพ่อกวยนะพี่เนาะรูปถ่ายหลวงพ่อกวยคลาสสิกจริงๆพี่เราดูพี่ดูเลี่ยมเลี่ยมคลาสสิกวินเทจแบบเก่าๆเงี้ยพี่เลี่ยมเก่าๆเขาเลี่ยมเก็บอีกทีนะพี่เนาะเพราะว่าอะไรนี่ไงครับพี่ เดิมทีเนี่ย เออผมดูว่านะเดิมทีเนี่ยเขาจะมีแค่รูปใช่ไหมพี่แล้วก็ตะกรุดเนี่ยเขาใส่ option เสริมคือมีเอ่อจีวรแล้วก็ใส่สิงไปด้วยหนึ่งตัวนะพี่เนาะอย่างเงี้ยครับพี่เลี่ยมเก่าๆเงี้ยพี่เก่าๆวินเทจเลยพี่เนี่ย option ครบเลยพี่รูปภาพหลวงพ่อกวยอย่างเงี้ยพี่โหพี่ลองดูคลาสสิกดีไหมครับพี่อย่างเงี้ยไม่ต้องลงกล้องก็ได้มั้งพี่เนาะอย่างนี้เนาะพี่เนาะเนี่ยมีตะกรุดสามดอกมีจีวรแล้วก็มีสิงครบถ้วน option ครบครบเต็มเต็มอย่างเงี้ยครับพี่ผมบอกได้เลยว่าโอ้โหราคาแบ่งปันจริงๆพี่เอาเจ็ดร้อยบาท รูปถ่ายหลวงพ่อกวยแบบนี้พี่รูปถ่ายหลวงพ่อกวยอย่างเงี้ยพี่มีตะกรุดนะแล้วก็มี option ครบอย่างเงี้ยพี่เอาเจ็ดร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาครับพี่ ล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีแบบนี้นะพี่นะดูโอ้โหดูพี่ดูล็อกเก็ตสวยๆเลยพี่ล็อกเก็ตสวยๆเลี่ยมเรียบร้อยแล้วพี่ดูอุดมวลสารแล้วมีพระปิดตาแล้วมีตะกรุดต่อโค้ดหนึ่งตัวอือหือดูพี่ดูอย่างเงี้ยชอบไหมครับพี่อย่างนี้พี่พี่ชอบไหมครับเดี๋ยวน้องลงกล้องให้พี่ดูนะพี่พี่ลองดูเลยนี่พี่ดูโอ้โหดูล็อกเก็ตเนี่ยคมคมชัดๆหายากนะพี่นะอย่างนี้ก็ถือว่าคมชัดดีมากๆเลยนะพี่เนี่ยอย่างนี้ก็ถือว่าคมชัดดีมากๆเลยนะพี่เนี่ยหลวงปู่โต๊ะอย่างเงี้ยพี่ดูหน้าตาหลวงปู่โต๊ะยังคมชัดดีอยู่พี่เนี่ยอ่ะเม็ดสีคมคมชัดๆอย่างนี้เลยพี่เดี๋ยวนะวันนี้เป็นอะไรอ๋อประมาณนี้เออประมาณนี้พี่ประมาณนี้นะพี่เนาะเนี่ยครับพี่แล้วก็มีพระปิดตานะเหมือนเหมือนแบบอุดพระปิดตานะพี่เนาะแล้วมีผงนะมีผงพุทธคุณมีตะกรุดนะพี่เนาะแล้วก็เนี่ยมีตัวโค้ดตัวณติดอยู่ตรงนี้พี่โอ้โหสวยงามดีพี่สวยงามดีครับพี่อย่างเงี้ยพี่ๆถ้าชอบจัดไปนะพี่นะเอาสี่ร้อยบาทโอ้โหดูราคาราคาแบ่งปันบอกแล้วราคาแบ่งปันจริงๆพี่เอาสี่ร้อยครับพี่รายการต่อมาเนี่ยอีกหนึ่งชิ้นของหลวงปู่โต๊ะพี่อันเนี้ยเนี่ยเจ้าของเดิมพี่เนี่ยน่าจะแกะทองออกไปแล้วหรือแกะเลี่ยมออกไปแล้วพี่เอาเรียกว่าแกะเลี่ยมออกไปแล้วดีกว่าเนาะไม่ไม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเลี่ยมทองหรือเลี่ยมเงินไว้เอาอย่างเงี้ยครับพี่ จันลอยหลวงปู่โต๊ะ จันลอยหลวงปู่โต๊ะแบบนี้ครับพี่อื้อหือพี่ๆลองดูนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีเนี่ยจันลอยแบบนี้จันลอยแบบนี้เลยครับพี่โอ้โหสวยงามนะพี่นะผมบอกเลยว่าสวยจริงๆพี่จันลอยเนี่ยแหมเสียดายเนาะเขาไม่น่าเอากรอบออกไปเลยถ้าเป็นเอาเป็นเลี่ยมเงินเนี่ยผมว่าเป็นเลี่ยมเงินใส่ได้เลยพี่เนี่ยพี่ลองดูเนื้อหาอย่างเงี้ยพี่เนื้อหามวลสารแบบนี้เลยครับพี่ เนื้อหามวลสารแบบนี้เลยครับเนี่ยพี่ๆลองดูเลยโอ้โหดูเนื้อหามวลสารแบบนี้พี่แล้วดูนะเขาต่อคำว่าอะไรหลวงปู่โต๊ะนะพี่เนี่ยอ่าหลวงปั๊มคำว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีเนี่ยคมชัดลึกจริงๆพี่คมชัดลึกจริงๆครับพี่พี่ลองดูนี่โอ้โหคมชัดดีนะพี่เนาะอย่างเงี้ยคมชัดจริงๆครับพี่เอาหลวงปู่โต๊ะจันลอยหลวงปู่โต๊ะอย่างเงี้ยพี่เอาห้าร้อยบาท จันลอยเอาห้าร้อยพอครับพี่โอ้โหบอกได้เลยว่าราคาเนี่ยเล้าใจทุกรายการพี่แล้วตามสไตล์เดิมเลยวันเสาร์เนี่ยไม่ให้เหงาทุกทีเลยพี่วันเสาร์ไม่ให้เหงาแน่ๆราคาเนี่ยบอกเลยว่า เบาหวิวพี่อย่างเงี้ยพระปีรันซุ้มประตูนะพี่เนาะพระปีรันซุ้มประตูพี่โอ้โหดูเฮ้ผมดูมาไม่ดีแน่ๆเลยตรงเนี้ยเหมือนเอ๊ะเหมือนตรงนี้เขาจะเงาง้างหน่อยเนาะเอ้าไม่เป็นไรพี่แต่ว่ายังดูว่าไม่มีไม่น่ามีปัญหากับการใช้งานนะพี่เนาะเอาลองดูนะพี่นะอย่างเงี้ยพี่พระปีรันซุ้มประตูพี่อย่างเงี้ยโอ้ยอย่างงี้หลุดแฮะน่าจะหลุดนะเนี่ยโอ้ยงานเข้าและงานเข้าละต้องไปให้ช่างเลี่ยมเลี่ยมเก็บเข้าไปใหม่นะพี่เนาะ อย่างเงี้ยพี่ลองดูนะอ่ะผมให้ดูก่อนพี่เดี๋ยวเดี๋ยวน้องให้ดูก่อนเนี่ยให้ดูงานก่อนนะ เออตรงนี้เขาจะเปิดนะพี่เนาะตรงนี้เขาจะเปิดหน่อยแล้วด้านหลังเนี่ยแหม แบบ แหมต้องไปเลี่ยมเก็บสักนิดนึงนะพี่เนาะอย่างเงี้ยพี่อาจจะดูเนื้อหาก่อนพระปิดโอ้ยพระปิรันซุ้มประตูอย่างเงี้ยพี่แล้วผมบอกได้เลยว่าไม่แพงหรอกพี่ไม่แพงหรอกพี่อย่างนี้เอาเป็นว่าเอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงพระปิรันซุ้มประตูอย่างเงี้ยสวยๆดีนะพี่เนาะสวยงามดีพี่สวยงามดีครับพี่อย่างเงี้ยอ่ะแล้วงานเลี่ยมไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยผมบอกได้เลยว่าผมเนี่ยลดราคาให้พี่แบบเต็ม steam เลยพี่เต็มแบบเต็มเต็ม max เลยนะพี่อย่างเงี้ยพี่ๆลองดูก่อนนะครับดูเนื้อหาก่อนเอาเอาเป็นว่าพี่ดูเนื้อหาให้ชอบก่อนเนาะแต่เรื่องราคาค่อยว่ากันเพราะว่าตัวกรอบเนี่ยค่อนข้างมีปัญหานะผมอาจจะดูมาไม่ดีไปไปแบ่งปันกับลุงเขามา เอออาจจะไม่ได้ดูเรื่องนั้นดูแค่เนื้อหาอย่างเดียวลืมดูกรอบเลยพอมาถึงบ้านโอ้โหกรอบมีปัญหานิดนึงเอาอย่างเงี้ยครับพี่พระปิรันซุ้มประตูอย่างเงี้ยครับพี่ลองดูนะพี่เนาะเนี่ยกรอบเนี่ยอาจจะมีปัญหานิดนึงแล้วตรงนี้ฉีกนิดนึงแล้วก็ตรงนี้เก็บงานไว้ไม่ดีนะพี่เนาะเอาอย่างเงี้ยเอาสามร้อยบาท เอางานไม่ดีไม่เป็นไรผมลดราคาไปเลยพี่ดั้มไปเลยดั้มไปเลยเอาสามร้อยพอครับพี่เอ้าลองดูนะพี่นะรายการต่อมาชุดเนี้ยผมได้มาเนี่ยพี่บ้านเดียวกันเลยอันเนี้ยเต่านี่เต่าหลวงพ่อเงินเต่าหลวงพ่อเงินพี่ดูเลี่ยมอย่างเงี้ยพี่เลี่ยมจับขอบมาอย่างเงี้ยพี่เลี่ยมจับขอบมาอย่างเงี้ยพี่น่ารักดีพี่เลี่ยมเก่าๆโบราณเลยพี่เนี่ยสไตล์การเลี่ยมแบบโบราณเลยเอาขอแค่ว่ามีไว้ใช้อย่างเดียวพี่มีไว้ใช้ติดตัวอย่างเดียวเนี่ยความสวยงามเอาไว้ก่อนนะพี่เนาะเอาพุทธคุณก่อนอย่างนี้ครับพี่คนโบราณเขาชอบเป็นอย่างนั้นนะพี่อ่าลองดูนะพี่นะเนี่ยเต่าหลวงพ่อเงินเงี้ยพี่ดูเนื้อหาแบบเนี้ยพี่ เนื้อหาแบบนี้ เนื้อหาแบบนี้ครับพี่นี่ อื้อหือ พี่ๆลองดูนะ เนี่ยเนื้อหาแบบเนี้ยพี่ เนื้อหาแบบเนี้ย โอ้ น่ารัก น่าใช้ดีไหมพี่ น่ารัก น่าใช้ดีไหมครับพี่ พี่ๆลองดูเนี่ย โอ้โห ดู เนี่ย อ่า อย่างเงี้ย โลหะผสมแบบเนี้ย พี่ชอบไหมครับ หล่อโบราณโลหะผสมแบบเนี้ย พี่ชอบไหมครับ อย่างเงี้ยพี่เต่าเงี้ย ผมบอกเลยว่า พี่ๆจะตกกระจายแล้วพี่เนาะ อย่างเงี้ย เอาสามร้อยบาท โอ้โห ขายได้ไงสามร้อยเท่านั้นนะพี่ ขายได้ยังไงเนี่ย โอ้โห เอาเป็นว่ามาแบ่งปันพี่ๆจริงๆครับพี่เนาะ พี่ๆบอกว่า เออ ช่องเนี้ย เอามาแบ่งปันจริงๆ ผมก็พยายามรักษาราคาไม่ให้มันแพงมากเกินเกินไปนะพี่เนาะ แต่ถ้าวันไหนเนี่ยได้มาแพงจริงๆเนี่ยก็ต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับพี่ ตามทุนเลยพี่ ตามทุนอะมาแพงน้องก็ต้องไปแพงนะพี่ อันอย่างเงี้ย อ่าเนาะพี่เนาะ อย่างงี้พระปิดตา เอ้ย ไม่ใช่พระปิดตา พิมพ์ขี้ตา หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาอย่างเงี้ยพี่ สวยงามดีไหมพี่ พี่ๆชอบไหมครับ ล่ำๆอย่างงี้ เก่าๆอย่างงี้พี่ลองดูนะครับ เนี่ย โอ้โห ดูใต้ฐานเดือดๆอย่างงี้นะพี่เนาะ นี่พิมพ์ขี้ตาหลวงพ่อเงินพี่ลองดูเนี่ย เดี๋ยวน้องลองกล้องให้ดู อ่า ลองดูนะพี่นะ อย่างเงี้ย พี่ๆชอบไหมครับ เนี่ย อย่างงี้พี่ๆชอบไหมครับ เนี่ย โอ้โห ดูพี่ดูขึ้นตามุ้งเลย โลหะขึ้นตามุ้งเลยพี่เนี่ย เนี่ยเนื้อหาประมาณเนี้ยพี่ เนื้อหาประมาณเนี้ย เออ ผมดูว่าแม่คุณลุงบอกว่ามีมาคู่กันเลย มีมาคู่กันเลย อย่างเงี้ยพี่ดูนะ ดูนะ อย่างงี้พี่ลองดูครับ เนี่ย อันนี้ถอดจากคอเลยนะพี่ คุณลุงก็ห้อยมาสองสามองค์นะพี่เนี่ย อย่างนี้เลยพี่เนี่ย นี่อย่างนี้ครับพี่เนี่ย เนื้อหาโลหะประมาณนี้ อย่างงี้พี่ พี่ๆลองดูนะ ไม่รู้ว่าพี่ชอบไหมเอ่ย ลองดูนะพี่เนาะ อย่างเงี้ย อย่างนี้ครับพี่เนี่ย อ้าว พิมพ์ขี้ตาอย่างเงี้ยพี่ เอาหกร้อยบาท หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาเอาหกร้อย เอารายการต่อมาเนี่ย บ้านเดียวกันพี่ เลี่ยมเดียวที่เดียวกันมาเลยนะพี่เนี่ย เนี่ยลองดูนะครับพี่นะ อันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะพี่นะ อันนี้เป็นพิมพ์นิยม พิมพ์นิยม พี่ๆลองดูพิมพ์นิยมแบบนี้ แล้วบอกได้เลยว่า โอ้ บอกราคาไปแล้วถึงกับสะดุ้งเลยพี่ สะดุ้งปิดแทบไม่ทันแล้วพี่ บอกได้เลยนะพี่เนาะ เอารายการอย่างเงี้ยครับพี่ เลี่ยมชาวบ้านเนี่ย เลี่ยมเขาหลุดแล้วนะพี่นะ เนี่ยเขาน่าจะหลุดแล้วนะ เนี่ยตรงเนี้ยเหมือนจะหลุดออกจากที่ที่เขาเรียกว่าอะไรบังคับพิมพ์เลยนะพี่นะ เนี่ย ผมว่าเขาหลุดแล้วนะเนี่ย ต้องไปเลี่ยมใหม่ เนี่ย เลี่ยมมันเก่าจริงพี่ เก่าจริง เลี่ยมแบบโบราณโบราณอย่างเงี้ยพี่เนี่ย โอ้โห ลองดูครับพี่ เนี่ยพี่ๆลองดูนะ พิมพ์นิยมแบบเนี้ยพี่ น่ารักน่าใช้ดีนะ พี่ๆครับ ลองดูเนี่ย พี่ลองดูเนี่ย เนื้อหาอย่างเงี้ย เนื้อหาอย่างเงี้ย แหมชอบไหมครับพี่ เนื้อหาแบบเนี้ยพี่ๆชอบไหมครับ อย่างเงี้ย อ้าว ตอนแรกคิดว่าจะมีเลี่ยมแม่เลี่ยมหลุดไปซะแล้ว อ้าว ลองดูพี่ ต้องไปเลี่ยมใหม่อะ ถ้าพี่อยากให้มันสวยงามต้องไปเลี่ยมใหม่นะพี่เนาะ แต่ไม่ได้แตกไม่ได้อะไรนะพี่ แต่ว่าเขาหลุดจาก เขาเรียกว่าอะไร บังคับบล็อกอะพี่ บังคับล็อกของในตัวเลี่ยมนะพี่เนาะ อย่างเงี้ยครับพี่ พี่ๆลองดูเลย อย่างเงี้ยพี่ชอบไหมครับ อย่างเงี้ยพี่ๆชอบไหมครับพี่ เนื้อหาประมาณนี้ เนื้อหาประมาณนี้ อย่างนี้เลยพี่ โอ้โห ดู เนื้อหาอย่างเงี้ยพี่ๆชอบไหมครับ แล้วผมบอกได้เลยว่าราคาเนี่ยมิตรภาพจริงๆพี่ เดี๋ยวให้ดูใต้ฐานก่อนได้เห็นไหมเอ่ย เออ ใต้ฐานพอเห็นนะพี่นะเนี่ย อ่า ตัดช่อแบบเนี้ยพี่ ตัดช่อแบบเนี้ย ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะพี่นะ เอาอย่างเงี้ยพี่ลองดูนะครับ อย่างเงี้ย หลวงพ่อเงินอย่างเงี้ยพี่ ผมบอกได้เลยว่าแหมราคาคุ้มค่าหรือเปล่า ราคาคุ้มค่าพี่ๆ โดนใจพี่ๆหรือเปล่า อย่างเงี้ยครับพี่ บอกเลยเอาสี่ร้อยบาท หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเอาสี่ร้อยพอพี่ โอ้โห ราคาเป็นไงพี่ สี่ร้อยเท่านั้นนะพี่ ตกกระจายกันเลย เย็นเย็นวันเสาร์อย่าให้เหงาพี่ แพ็คไปดูบอลไปเพลินๆ อยากแพ็คถึงเที่ยงคืนเหลือเกินอ้าวลองดูนะพี่เนาะขำๆกันนะพี่เนาะใกล้แล้วพรุ่งนี้วันหยุดละน่าจะเป็นวันหยุดของพี่ๆทุกคนแหละวันอาทิตย์เนาะพี่เนาะได้พักผ่อนกันนะพี่เนาะเอาวันนี้เย็นวันเสาร์เนี่ยมารับชมก่อนพี่มารับชมก่อนนะพี่เนาะอ้าวนี่ครับพี่นี่ครับพี่อย่างนี้เลยอันนี้จะเป็นเต่าเจ้าสัวหลวงปู่หลิวนะพี่เนาะนี่วัดไร่แตงทองสวยดีพี่เล็กๆนะพี่นะเล็กๆแต่ก็ไม่ถึงขนาดเล็กมากพี่กำลังพอดีเลยขึ้นคอนี่แบบพอดีพอดีเลยพี่เนี่ยมีต่อโค้ดนะแล้วผมบอกได้เลยว่ารายละเอียดคมชัดจริงๆพี่รายละเอียดนี่คมชัดจริงๆครับพี่เนี่ยโอ้โหพี่ๆลองดูครับเนี่ยอ่า เนี่ยพี่รุ่นเจ้าสัวดูตัวหนังสือคมชัดไหมพี่เนี่ยคมชัดดีไหมพี่อายุเก้าสิบปีนะพี่เนาะวัดอ้าววัดไซทองพัฒนากาญจนบุรีอ้าวเดี๋ยวนะ อ๋ออันนี้ออกวัดไซทองเออผมจำผิดผมจำผิดหลวงปู่หลิวออกวัดไซทองผมไปพูดผิดไปซะเป็นวัดเอ่อเป็นวัดของหลวงปู่ไปซะละอ่าอย่างเงี้ยพี่ออกวัดไซทองพี่อย่างเงี้ยขอโทษทีพี่ให้ข้อมูลผิดพลาดต้องโดนทำโทษ <laughs> อ้าวอย่างนี้ครับพี่ รุ่นเจ้าสัวนะพี่เนาะสวยงามดีพี่ถือว่าสวยงามดีพี่เนี่ยสวยจริงๆสวยจริงๆเนี่ยเอ้าหลวงปู่หลิวหลวงปู่หลิวเนี่ยกับขึ้นชื่อกับเต่าเนี่ยโอ้โหสุดๆแล้วพี่โดยตรงเลยพี่โดยตรงเลยหลวงปู่หลิว เนาะพี่เนาะถ้าจะไปกราบหลวงหลวงปู่ก็หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองแต่อันเนี้ยเขาจะออกวัดไซทองกาญจนบุรีนะพี่เนาะอันเนี้ยเออพี่ๆลองดูครับเนี่ยอ้าวลองดูนะพี่นะอื้อหือดูพี่ดูอย่างเงี้ยคมๆชัดๆอย่างเงี้ยพี่เต่าหลวงปู่หลิวอย่างเงี้ยผมบอกได้เลยว่าแหมไม่แพงจริงๆพี่เอาสี่ร้อยบาท เต่าเจ้าสัวเอาสี่ร้อยครับพี่โอ้ยบอกแล้วราคาเป็นไงพี่ มิตรภาพล้วนๆมิตรภาพล้วนๆอันนี้เจริญพรบนนานๆจะเจอทีพี่นานๆจะเจอทีนะเดี๋ยวเจริญพรบนพี่ๆท่านใดที่ที่เคยสั่งผมไว้เนี่ยพอดีว่าผมเนี่ยก็จำไม่ค่อยได้ความจำลบเลือนไปแล้วครับพี่อ่ะเอามาลงเรามาลงแบ่งปันในในคลิปวันนี้ดีกว่านะพี่เนาะเอาอย่างเงี้ยพี่เนี่ยหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเจริญพรบนพี่ๆลองดูเนื้ออย่างเงี้ยผิวพรรณอย่างเงี้ยพี่สวยงามดีไหมครับพี่เนี่ยสวยงามดีไหมครับพี่ๆอย่างเงี้ยเมตตามหานิยมสองห้าหกเอ้ยสองห้าสามหกนะพี่เนาะไปกันแล้วทีเนี้ยสมองสมองไปกันแล้วพี่เอ้าลองดูพี่นี้อย่างนี้ครับพี่เนี่ยนครราชสีมาบ้านไร่นะพี่เนาะด่านขุนทดเนี่ยพี่โอ้โหดูพี่ดูอ่ะเดี๋ยวน้องลงกล้องให้พี่ดูแล้วพี่จะบอกว่าอือหือโดนใจไหมครับอย่างเงี้ยพี่อ้าวพี่พี่ลองดูหน้าตาหลวงหลวงพ่อเนี่ยคมชัดจริงๆครับพี่หน้าตารายละเอียดคมชัดดีครับพี่ดูดูต่อโค้ดคมคมดีไหมพี่ต่อโค้ดปักเลยพี่โค้ดนี่แบบปึกเลยอย่างเงี้ยพี่หลวงพ่อคูณคมคมชัดๆครับพี่เนี่ยจอนวอย่างเงี้ยพี่เนี่ยอือชัดเจนดีนะพี่เนาะอย่างเงี้ยพี่เจริญพรบนสวยๆเลยพี่เจริญพรบนสวยๆเลยครับพี่ นี่ดูตัวยันแบบนี้อ่าตัวยันแบบนี้วัดไร่เอ้ยวัดบ้านไร่นะพี่เนาะสองห้าสามหกอย่างเงี้ยครับพี่อืมสวยงามดีครับสวยงามดีครับพี่ สวยงามดีสวยงามดีจริงๆครับพี่เนี่ยโอ้โหเมตตามหานิยมสวยๆอย่างเงี้ยพี่สวยๆอย่างเงี้ยครับพี่เนี่ยอือหืออ้าวอย่างงี้นะพี่นะหลวงพ่อคูณหลวงพ่อคูณอย่างเงี้ยครับพี่เอาหกร้อยบาท หลวงพ่อคูณเอาหกร้อยครับพี่โอ้โหดูครับพี่ไม่แพงไม่แพงเอ้ารายการต่อมา เหรียญหล่อหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะพี่เนาะโอ้โหพี่ๆลองดูอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยผมบอกเลยเถอะว่า จี๊ดจ๊าดนะพี่เนื้อหาจี๊ดจ๊าดดีนะผมว่าเนื้อหาจี๊ดจ๊าดดีจริงๆครับพี่เนี่ยเนื้อหาจี๊ดจ๊าดดีจริงๆครับพี่ลองดูเนี่ยอย่างเงี้ยพี่ๆลองดูเลยครับนี่ เนี่ยพี่ๆลองดู โอ้โหดูพี่ดูเนี่ย เนี่ยเนื้อหาอย่างเงี้ยพี่ เนื้อหาอย่างเงี้ยครับพี่นี่ดูหลวงปู่รอดเนื้อหาอย่างเงี้ยพี่อดใจกันไหวไม่เอ่ยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องบอกราคาแล้วจะสะดุ้งเดี๋ยวจะบอกว่าอุ๊ยไม่ทันอ้าวถ้าพี่ๆชอบองค์ไหนพี่ๆรีบทักมานะครับพี่น้องไม่ต้องรอให้ดูจบแล้วพี่ไม่มีกติกาต้องดูให้จบก่อนไม่มีนะพี่นะดูให้ชอบปุ๊บแล้วรีบทักทายน้องเลยพี่ระวังไม่ทันนะพี่เนาะอ่ะแล้วก็ถ้ามีพี่ท่านใดแล้วปิดก่อนเนี่ยพี่น้องต้องให้ท่านนั้นก่อนนะพี่เนาะต้องกราบขออภัยจริงๆครับพี่ ตามคิวเลยพี่เพราะว่าเออพระก็มีมาไม่เยอะแล้วครับพี่อย่างเงี้ยพี่อ่ะลองดูเนาะเนื้อหาอย่างเงี้ยเนื้อหาแบบเนี้ยพี่หลวงปู่รอดแบบเนี้ยพี่เลี่ยมเรียบร้อยพี่พี่เอาไปขึ้นคอได้เลยอย่างเงี้ยเอาสี่ร้อยบาทโอ้โหราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะพี่มีเลี่ยมเรียบร้อยแล้วนะมีเลี่ยมเรียบร้อยแล้วนะพี่พี่ลองดูนะครับเอารายการต่อมา เนี่ยผมดูถึงว่าเขาคลาสสิกดีนะพี่เนาะคลาสสิกดีนะพี่นะแต่แต่แต่พี่ๆลองฟังก่อนนะผมเนี่ยไม่ไม่ใช่งานแน่ๆเอาอันแรกก่อนเลยประเด็นแรกไม่ใช่งานแน่นอนนะพี่เนาะไม่ใช่งานแน่นอนแต่จะเป็นเอ่อเขาเรียกนะกระดูกสัตว์หรือว่าเป็นเขาสัตว์เนี่ยอันนี้น้องไม่ทราบนะพี่นะพี่ๆดูให้ชอบก่อนแล้วกันเนาะพี่เนาะมาพร้อมตลับตลับสวยๆอย่างเงี้ยพี่เนี่ยตลับสวยๆอย่างเงี้ยหนึ่งใบโอ้ตลับนี่สวยจริงพี่ตลับนี่สวยจริงครับพี่เนี่ยแม่เอาไปใส่สมเด็จก็ได้นะพี่อ่าเอาซื้อซื้อแต่เนี้ยไปเอาไปใส่สมเด็จเนี่ยพี่แค่ค่าตลับเนี่ยผมว่าก็แพงแล้วนะพี่นะแค่ค่างานตลับนี้ก็แพงแล้วนะพี่นะพี่ๆลองดูอย่างเงี้ยพี่ตลับสวยๆอย่างเงี้ยพี่เอ้าลองดูพี่ลองดูเงี้ย ลุงเขาก็บอกว่าจำไม่ได้ว่าเป็นเอ่อเป็นเขาหรือเป็นอะไรเอ้าอย่างเงี้ยไม่เป็นไรพี่ผมซื้อมาในราคาที่เป็นกรอบอย่างเงี้ยเป็นกรอบเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าใช่กรอบเงินหรือเปล่านะแต่ไม่น่าใช่ละเพราะถ้ากรอบเงินน่าจะไม่ใช่แบบเนี้ยพี่เนี่ยลองดูนะพี่นะพี่พี่ลองดูเลยนะพี่เนี่ยพี่ลองดูเนี่ยอย่างเงี้ยเนื้อหาแบบเนี้ยเออพี่ลองดูนะว่าเป็นว่าเป็นเออเขาเรียกอะไรนะเป็น เป็นเขาสัตว์หรือว่าเป็นกระดูกเนาะพี่เนาะพี่พี่ลองดูแต่เขาแกะนะพี่นะแกะเป็นพระสมเด็จเก้าชั้นแบบเนี้ยพี่ แกะเป็นพระสมเด็จเก้าชั้นแบบเนี้ยครับพี่ ดู พี่ๆลองดูครับแกะเป็นพระสมเด็จเก้าชั้นแบบเนี้ยสวยงามดีไหมพี่สวยงามดีไหมครับพี่อย่างเงี้ยนะพี่นะพี่ๆลองดูนะหนึ่งเลยบอกเลยว่าไม่ใช่งาร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ ไม่ใช่งาร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพี่อ้าวเดี๋ยวสักครู่นะพี่นะมีพี่ท่านหนึ่งโทรมาปุ๊บขอขออภัยพี่อ่ะเดี๋ยวนะอัดคลิปให้เสร็จก่อนเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับเอาลองดูพี่ลองดูนะครับพี่เนี่ยเขามีจานนะพี่นะมีรอยจานแบบเนี้ยครับพี่มีรอยจานแบบนี้เลยพี่มีรอยจานแบบนี้เลยนะพี่นะเนี่ยโอ้โหสวยงามดีครับพี่สวยงามดีนะพี่เนาะอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยนะครับพี่โอ้อย่างเงี้ยพี่หนึ่งไม่ใช่งานแน่นอนนะพี่เนาะไม่ใช่งานแน่นอนนะมีเลี่ยมตลับหนึ่งใบอย่างเงี้ยพี่ผมบอกได้เลยว่าเอาหกร้อยบาท เนี่ยตลับสวยๆหนึ่งใบเนี่ยเอาหกร้อยบาทครับพี่อ่าไม่ทราบนะเป็นเป็นอะไรนะพี่เนาะรายการต่อมาอันนี้เป็นเหรียญเลื่อนศูนย์แปดหลวงปู่ทวดหลังอาจารย์ทิมศูนย์แปดเลื่อนสมณศักดิ์แบบนี้ครับพี่เนื้อทองแดงสวยงามจริงๆพี่ผมบอกเลยว่ารายละเอียดที่คมชัดจริงๆครับพี่รายละเอียดคมคมชัดๆจริงๆครับพี่ลองดูเนาะพี่เนาะลองดูได้เลยพี่เนี่ยดูหลวงปู่ทวดสวยๆแบบนี้พี่หลวงปู่ทวดสวยๆแบบนี้พี่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้โอ้โหสวยงามดีไหมครับพี่รายละเอียดนะพี่ไม่ต้องห่วงคมชัดดีจริงๆครับพี่คมคมชัดๆดีจริงๆครับพี่ลองดูนะอย่างเงี้ยพี่ลองดูเลยนี่ เนี่ยพี่อาจารย์ทิมโหหน้าอาจารย์ทิมคมชัดดีครับพี่เนี่ยพระครูวิสัยโสพลวงเล็บทิมนะพี่เนาะงานเลื่อนสมณศักดิ์ศูนย์แปดเนี่ยพี่สวยงามจริงๆพี่เนื้อทองแดงพี่ดูรายละเอียดคมชัดตัวหนังสือคมคมรายละเอียดยังคมคมชัดๆดีอยู่พี่ลองอย่างเงี้ยครับพี่พี่ๆลองดูนะพี่นะเนี่ยเหรียญเลื่อนศูนย์แปดเอาห้าร้อยบาท เลื่อนศูนย์แปดเอาห้าร้อยรายการต่อมาเหรียญคล้องใหญ่หลวงปู่มั่นคล้องใหญ่หลวงปู่มั่นแบบนี้พี่เนี่ยดูพี่ดูเนี่ยคลาสสิกดีไหมพี่เส้นขนแมวเห็นชัดเจนนะพี่เนาะอาจารย์มั่นภูริทัตโตสองห้าหนึ่งสองเนี่ยพี่เนี่ยคล้องใหญ่คล้องใหญ่สวยๆจริงๆพี่ดูรายละเอียดแหมเหรียญนี้สวยจริงๆผมบอกได้เลยว่าออกแบบเหรียญได้สวยงามมากๆนะพี่เนาะในถึงแม้ขนาดในยุคปีสองห้าหนึ่งสองนะพี่นะออกแบบเหรียญมาได้สวยงามจริงๆครับพี่โอ้โหดูพี่ดูเนี่ยพี่ดูรายละเอียดคมชัดดีพี่รายละเอียดคมๆชัดๆตัวหนังสือคมชัดนะพี่ไม่ต้องห่วงเลย พระอาจารย์มั่นภูริพัฒน์ภูริทัตโตนะพี่เนาะโหดูพี่ดูตัวหนังสือคมชัดเป็นแท่งเลยพี่แล้วดูรายละเอียดเก็บรายละเอียดได้สวยงามผมบอกตามตรงเลยว่าอันเนี้ยพูดตามตรงเลยว่าพุทธศิลป์สวยงามจริงๆพี่แกะบล็อกออกแบบบล็อกออกแบบเหรียญมาได้สวยงามมากๆเลยครับพี่เนี่ยเนี่ยพี่เหรียญคล้องใหญ่อย่างเงี้ยพี่สวยงามนะพี่เนาะเนี่ยนะโมพุทธายะใช่ไหมพี่เนาะเนี่ยสวยงามจริงๆพี่เนี่ยดูดูดูฟอนต์ตัวหนังสือออกมาสวยงามจริงๆครับพี่เนี่ยดูอ่าเนี่ยพี่โอ้โหสวยงามพี่คมชัดจริงๆพี่ไม่มีล้มอะพี่ตัวหนังสือไม่มีล้มรายละเอียด ขึ้นคมชัดดีมากๆเลยพี่อย่างเงี้ย เหรียญคล้องใหญ่นะพี่นะเหรียญคล้องใหญ่อาจารย์มั่นเนี่ยพี่โอ้โหแล้วผมบอกเลยนะว่าเลยเลยว่าราคาเนี่ยโอ้โหสุดๆพี่เอาสี่ร้อยบาท เนี่ยสี่ร้อยเท่านั้นนะพี่ของใหญ่อาจารย์มั่นสวยงามจริงๆพี่แกะบล็อกที่สวยจริงๆครับ อันเนี้ยอันเนี้ยผมเป็นผมดูว่าเป็นพระหล่อเก่าๆดีพี่เนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะกวักพ่อเงินเนี่ยคือกวักพ่อเงินของที่ไหนนะพี่นะอันนี้ไม่ทราบที่จริงๆพี่เดี๋ยวผมบอกได้เลยว่าเนี่ยให้พี่กินตับกินไตไปเลยถ้าถ้าพี่ๆทราบนะพี่เนาะอันนี้ไม่ทราบจริงๆว่ากวักพ่อเงินเนี่ยเป็นหลวงพ่อเงินที่ไหนนะพี่เนาะแต่ว่าดูเป็นพระหล่อโบราณสวยงามดีพี่เป็นนางกวักนะเนี่ยเป็นนางกวักนะพี่นะดูดูพี่ดูเนื้อหาเงี้ย เนื้อหาเก่าๆเงี้ยพี่เก่าดีพี่เนื้อหาเก่าๆเงี้ยพี่สวยงามดีพี่เนี่ยอ้าวลองดูนะพี่เนี่ย เนี่ยพี่อย่างเงี้ยพี่อย่างเงี้ย รอเก่าๆรอเก่าๆไม่ทราบที่จริงๆพี่ไม่ทราบที่จริงๆพี่เนี่ยเนื้อหาโลหะเก่าดีพี่ลุงเขาเหมาเหมามาให้บอกว่าเอ้าแถมให้ว่างั้นเอ้าแถมมาให้คุณลุงบอกแถมมาให้รู้ไม่รู้ที่เหมือนกันเออบอกว่าเออมาช่วยลุงซื้อเยอะหลายรอบแล้วลุงบอกต้องการใช้เงินเมื่อไหร่ทัก โทรมาหาเองเองมาตลอดเลยว่างั้นนะเอาต้องขอบพระคุณคุณลุงด้วยที่แบ่งปันพระมามาให้พี่ๆนะครับเนาะก็อย่างเงี้ยพี่เนี่ยอย่างเงี้ยผมไม่รู้ที่จริงๆคุณลุงเขาบอกเออไม่รู้จริงๆได้อย่างเงี้ยแต่เอาเพิ่งเอาไปเลี่ยมมาใหม่ตอนแรกว่าจะใช้แต่แหมไม่เป็นไรอ่ะเอามาแบ่งให้เองแล้วกันอย่างเงี้ยครับพี่อย่างเงี้ยครับพี่ผมบอกเลยว่าเอาสามร้อยบาท เอาอย่างเงี้ยเอาสามร้อยบาทครับพี่ไม่ทราบที่จริงๆพี่เนาะอย่างเงี้ยเอาลองดูนะพี่นะลองดูพี่ลองดูอย่างงี้ครับพี่เนี่ย แล้วต่อมาพระคำหมากคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำพี่ๆลองดูเนื้อหาอย่างเงี้ยพี่พี่ๆลองดูเนื้อหาแบบเนี้ยครับพี่เนี่ยอ่าพี่ๆลองดูนะเนี่ยเนื้อหาแบบนี้พี่เนื้อหาแบบนี้เนาะพี่เนาะเนื้อหาแบบนี้อย่างนี้เลยพี่เนื้อหาแบบเนี้ยพี่ เนื้อหาแบบเนี้ยเนื้อหาแบบนี้นะพี่นะอ้าวพี่ๆลองดูเลยอย่างเงี้ยพี่คำหมากคำข้าวคำหมากคำข้าวแบบนี้ เนี่ยพี่ คลาสสิกดีไหมพี่ๆลองดูอย่างงี้พี่เนี่ย เออพี่ๆลองดูนะเนี่ยเนี่ยหลวงพ่อฤาษีลิงดำสวยๆดีพี่หลวงพ่อฤาษีลิงดำสวยๆดีพี่เอาแรงเริ่มหมดแล้วปลายคลิปแรงเริ่มหมดแล้วพี่เอาเดี๋ยวนะเอาเร่งเครื่องหน่อยเร่งเครื่องหน่อยอย่างนี้ครับพี่อย่างนี้ครับพี่เอาลองดูนะพี่นะเนื้อหาประมาณนี้พี่เนื้อหาประมาณนี้คำหมากคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะพี่เนาะอย่างเงี้ยครับพี่เอาไม่แพงหรอกพี่เอาสี่ร้อยบาท เนี่ยเอาสี่ร้อยนะพี่นะเออเอาสี่ร้อยพอครับพี่เอารายการต่อมาเหรียญนั่งพานนั่งพานหลวงปู่ทิมนั่งพานหลวงปู่ทิมแบบเนี้ยพี่แหม่ดูคลาสสิกดีไหมพี่คลาสสิกดีไหมครับพี่นั่งพานหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะพี่เนาะอย่างเงี้ยสองห้าหนึ่งแปดพี่พี่ลองดูเลยนั่งพานอย่างนี้เดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดู เนี่ยพี่อย่างเงี้ยพี่อ่าเนื้อหาอย่างเงี้ยพี่เนี่ยรายละเอียดก็ยังดูคมชัดดีนะพี่เนาะรายละเอียดก็ยังดูคมชัดดีนะพี่นะแหมถึงแม้จะคมไม่มากแต่ก็ยังดูว่าคม ว่าคมชัดดีอยู่เนาะพี่เนาะอย่างเงี้ยพี่ฉลองอายุครบแปดรอบเนี่ยพี่พศสองห้าหนึ่งแปดอย่างเงี้ยพี่ลองดูเลยพี่ลองดูเลยครับพี่อย่างเงี้ยแม่พระอาจจะผ่านการใช้งานมาบ้างเนาะพี่เนาะอาจจะผ่านการเก็บไว้ไม่ดีเนี่ยเขาน่าจะไปเลี่ยมมาใหม่คุณลุงก็น่าจะไปเลี่ยมมาใหม่อย่างเงี้ยพี่เหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมอย่างเงี้ยพี่นั่งพานหลวงปู่ทิมอย่างงี้พี่ลองดูเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูยันด้านหลังนี้เนี่ยพี่เห็นเห็นไหมเอ่ยเนี่ยพี่ดูนะยันด้านหลังก็ยังดูคมๆชัดๆดีอยู่นะพี่เนาะยังดูคมๆชัดๆดีอยู่ครับพี่อย่างเงี้ยเนี่ยวัดละหารไร่จังหวัดระยองเนี่ยพี่โอ้โหดูอย่างเงี้ยคลาสสิกดีไหมครับพี่ผมบอกได้เลยราคาเนี่ยไม่แพงจริงๆพี่เอามาแบ่งปันวันเสาร์เนี่ยเอาสามร้อยบาท เอามาแบ่งปันวันเสาร์เอาสามร้อยครับพี่เอารายการต่อมาครับเอ่อหลวงปู่สุขวัดป่าเขามะขามเฒ่าพี่ดูข้างในเขามีแบบเลี่ยมจับขอบเก่าๆไว้นะแล้วเขามาเลี่ยมทับอีกทีเพื่อแบบเขาเรียกว่าเก็บรักษานะพี่เนาะไม่ให้สึกไปมากกว่านี้นะพี่เนาะเนี่ยมีรอยจานหนึ่งมีรอยจานด้วยนะพี่นะเนี่ยพี่หลวงปู่สุขประภามณฑลอะไรเงี้ยพี่ลองดูนะ อย่างนี้เลยพี่เนี่ยโอ้โหดูเขาเรียกเป็นเลนนะพี่น้องออกจะออกนูนๆนิดนึงเวลาลงกล้องเนี่ยจะดูหลอกหลอกตาหน่อยนะพี่นะแต่พยายามดูเนื้อหาประมาณนี้พี่เนื้อหาประมาณนี้ครับพี่เนี่ยเขามีเลี่ยมจับขอบอยู่ข้างในนะเนี่ยพี่เนี่ยพี่ลองดูนะเนี่ยมีรอยจานนะพี่นะมีรอยจานนะพี่นะเนื้อหาโลหะประมาณนี้พี่พี่พี่ดูก่อนเลยเนื้อหาโลหะประมาณนี้ครับพี่เนื้อหาโลหะประมาณนี้นี่พี่พี่ลองดูนะครับอย่างเงี้ยพี่พี่ลองดูนะครับอย่างนี้เอาลองดูพี่อย่างเงี้ยประภามณฑลเอาสี่ร้อยบาทหลวงพ่อสุขประภามณฑลเอาสี่ร้อยรายการต่อมากริ่งหลวงพ่อกวย ไม่รู้พี่ๆได้ยินไหม อ่ะชัดเจนนะพี่นะมีกริ่งกริ่งกริ่งดังชัดเจนครับพี่อย่างเงี้ยพี่เนี่ยหลวงพ่อกลวย กิ่งรุ่นหนึ่งหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดเนาะเออกิ่งรุ่นหนึ่งหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามอย่างเงี้ยครับพี่พี่ๆลองดูเลย รายละเอียดนะพี่ไม่ต้องห่วงนะพี่คมชัดดีพี่เนี่ยหน้าตาสวยๆเนี่ยพี่รายละเอียดคมๆชัดๆเนี่ยพี่พระกริ่งอย่างนี้พระกริ่งอย่างนี้อ้าสวยงามดีพี่สวยงามดีครับพี่เนี่ยพี่พี่ลองดูเลยเนี่ยอ่าพระกริ่งแบบนี้นะพี่เนาะเนี่ยพี่พระกริ่งรุ่นหนึ่งหลวงพ่อกลวยอย่างนี้พี่เนี่ยอือสวยงามดีพี่สวยงามดีนะพี่เนาะอย่างเงี้ยเอ้าลองดูนะพี่นะเอ้าดูนะเดี๋ยวให้ดูใต้ฐานก่อนเนี่ยเนี่ยพี่มีอุดกริ่งแล้วก็มีใส่โค้ดอุอย่างนี้ไว้หนึ่งตัวนะพี่เนาะอย่างเงี้ยครับพี่ พระกริ่งหลวงพ่อกลวยเงี้ยเอาสี่ร้อยบาท เอ้ามาถึงรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วพี่วันนี้ยืดไปนิดนึงนะพี่เนาะยี่สิบกว่านาทีละอ้าวรายการสุดท้ายกันดีกว่าพี่หลวงปิดพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มเนาะพี่เนาะวัดหนองบัวอย่างเงี้ยครับพี่เนี่ยพี่ๆลองดูนะพี่นะนี่หลวงปู่ยิ้มนะพี่เออเขาเรียกว่าปิดตาพุงป่องหรือปิดตาพิมพ์สังกระจายเนาะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่พี่ๆลองดูเลยเลี่ยมเรียบร้อยเลี่ยมเรียบร้อยพี่ๆไปขึ้นคอได้เลยพี่เดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูเนี่ยเขาปิดทองไว้ด้วยนะเนี่ยพระปิดตาหลวงปู่ยิ้ม พิมพ์พุงป่องแบบเนี้ยสวยงามดีพี่สวยงามดีครับพี่พี่ดูเนื้อหาแบบเนี้ยพี่อ่าพี่ๆลองดูนะเนื้อหาแบบเนี้ยพี่เนี่ยเนื้อหาแบบนี้แล้วพี่เนาะอ้าวลองดูแล้วกันพี่เอาประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับเนี่ยพี่ลองดูเลยพี่ๆลองดูนะครับอย่างเงี้ยสวยงามดีพี่อย่างนี้นะหลวงปู่ยิ้มพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มพิมพ์พุงป่องแบบนี้พี่เอาห้าร้อยบาท พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มเนี่ยพี่เอาห้าร้อยบาท เอ้าสัญญาณรัวๆมาแล้วแสดงว่าวันนี้ อี พี หนึ่งร้อยสอง ยามเย็นๆวันเสาร์เงี้ยพี่น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วนะครับพี่ๆท่านใดพี่ๆชอบรายการไหนนะพี่ขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องมาได้เลยนะครับอ่ะพี่ๆลองดูครับอย่างนี้นะพี่เนาะโอ้วันนี้มีพระพอสมควรเลยพี่ๆเลือกได้เลยครับพี่ตามอัธยาศัยเลยนะพี่นะแล้วบอกได้เลยว่าราคาหลักร้อยจริงๆพี่พระราคาถูกราคาหลักร้อยนะพี่เนาะอ้าววันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดไปน้องต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับก็วันนี้ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนสวัสดีครับ